คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง บี ซี Spin กับผมแมวดำอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Caishen Wins นะครับ สล็อตอาแปะจากค่าย พี จี เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาทำตามที่ เพื่อนๆคอมเมนต์บอกกันมานะครับ วันนี้เป็นคิวของคุณฟลายหลอนะครับ คุณคุณไฟนะครับคือบอกว่าลอง bet ทีละ สามสิบ บาท แล้วหมุน auto สามสิบ ครั้งดูหน่อยครับ ผมเล่นแล้วถือว่าโอเคเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาลองกันนะ แล้วก็คุณ คุณอะไรวะ พอตเบกเซอร์เหรอ อ่า นี่แหละ ชื่ออะไรไม่รู้ บอกว่าซื้อ free spin ให้ดูหน่อยนะครับ ผมก็เลย อ่ะ เดี๋ยวเรารวบ รวบสองคอมเมนต์ไว้ในคลิปเดียวเลยละกันนะครับ มาเข้าเกมกัน อ่า โอเค วันนี้ผมมากับทุน หนึ่งพัน นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเคลียร์กระดานแป๊บ ปึ๊บ อ่ะ อ้าว เสือกแตกอีก <laughs> อ่า โอเค เอา เอาแตกไม่หยุด ยังไง วายมาอีก เออ เอา อะไรวะเนี่ย ปึ้ง มาอีก เอา เฮ้ย ใจเย็น เฮ้ย ขอทำคอนเทนต์ก่อน อ่า โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเอาของใครก่อนดีวะ อ่ะ ผมซื้อ free spin ก่อนเลยดีกว่า ให้คุณพอดคุณพอดคุณโค คุณนี่แหละ คุณอะไรสักอย่างนะครับ สองร้อยห้าสิบนะ ผมซื้อแค่นี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่พอไปหมุน หมุน bet สามสิบนะครับ ลองดูก่อน สองร้อยห้าสิบนะครับ อ่ะ ไป ยังไง ขอสักห้าตัวได้ไหมโอ้โห สี่ตัว แปดครั้งคูณแปดนะ ไม่แย่ เอาไปเลย ไม่เลือกอะไรทั้งนั้น เหมือนเดิมนะครับ ขี้เกียจหมุนสุ่มอ่ะ เผลอๆแม่งลงสีดำแล้วก็แบบ อ้าว อด free spin อีก ปึ้ง ยังไง ปึ้ง คิว เออ เกลือปะวะ วันนี้เหมือนจะเกลือปะวะ เคกับคิวแล้วก็วายครับ สวยอยู่ อ่า สิบกับอ่างเปา ยังได้อยู่นะ ยังไง แปดสิบ ป้าเจมา เค เออ สวย เอาแปะมานอนเลยดิ คิวกับ อ่า กับคุ อีกสี่ครั้งครับ อีกสี่ครั้ง J เออ K เออเอาจริง free spin ที่ผมซื้อไปหลายคลิปแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวมันลองซื้อซื้อให้ดูอีกครั้งก็ได้นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ เท่าไหร่หนึ่งร้อย เออ ได้อยู่ ซื้อไปสองร้อยเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบหรอ ปึ้ง ยังไง สองร้อยยี่สิบป่าวะตะกี้ จำไม่ได้ K เออสวย Q สวยสวยโหถ้าไปอีกสองตัวนี่แจ่มเลย ครั้งสุดท้ายครับ ปั๊บ โอเค total win สามร้อยห้าสิบสองกำไรอยู่นะ กำไรอยู่นิดหน่อยนะครับตะกี้เราซื้อห้าบาทเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบเออกำไรอยู่แหละ นะ อ่ะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวผมจะ bet สามสิบนะครับ เหมือนที่คุณไฟล์บอกมา แล้วก็ auto สามสิบ นะ มาลองดูกันนะครับ ไม่รู้แหละว่ามันจะจ่ายไหมนะครับ บอกมาแบบนี้ผมก็จัดไปแบบนี้แหละนะครับ นะ เรามีทุนเพิ่มมาอีกหนึ่งร้อยนะครับ จากการซื้อ free spin ให้คุณโพคุณป๊อตเบกเซอร์นะครับ นะ ชื่ออ่านยากจังเลยอ่ะ <laughs> โอเค อ่า bet สามสิบ auto สามสิบนะครับ ไป ปั๊บ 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 อือหือ คือถ้ามันครบสามสิบแล้วมันไม่เข้าไม่ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าทุนมันเหลือเดี๋ยวผมกดให้อีกสามสิบนะ ลองดู เชี่ย โอ้โห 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 เออ โชคดีหน่อยอาแปะมา อาแปะมานอนสองร้อยสี่สิบสี่ คือน้ำลายเลย ยังไง ปุ๊บว่ะ มา ปั๊บ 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 เค ปั๊บ ปั๊บ โอ้โห สูตรอะไรวะไฟ สูตรอะไรมึงเนี่ยไฟ ฮะ ปั๊บ เออ ได้อยู่ ต้องลองสักสองสามครั้งนะครับนะ สามสิบครั้งเดียวยังไม่พอนะครับ ร้อยห้าสิบเอ็ด ปึ้ง ปึ้ง เออ อะไรอีก เว็บ ได้รับรางวัลจากการเพิ่มระดับพันห้า อือหือ อ่ะ อีกสักสามสิบแล้วกันนะ ไฟนะ ลองดูนะไฟนะ <laughs> อ่ะ ปึ้ง ปึ้ง ขอเข้าฟรีอะ ถ้าเข้าฟรีก็ยังแบบ ยังมีลุ้นนะอะ ปึ้ง ยังไง ยังไง เค ปั๊บสิบเปลี่ยนเป็น Y เออสวยอยู่อาแปะ ยังไงเออปูไป ปึ้ง หกโอ้โหสวยสวยร้อยเก้าสิบแปด คุ้มไหมเนี่ย ฮะไป K เออไม่ใช่ A ยังไง ปั๊บ K เออ ปั๊บ ปั๊บฉาบมาสวยอยู่อีกสี่ครั้งครับ สี่ครั้ง ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ J Y สิบ ยังไง สิบสอง แปดครั้ง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเออสวยอยู่อ่างเปามา เหลือสามร้อยอ่าสามร้อยห้าสิบเกือบสิบเฮ้ยโอเคเข้าฟรีครับ นะ ไปเอ้ย ฟรีเป็นช่วยชีวิตมึงนะเนี่ยฮะ อ่ะไปไม่เลือกอะไรทั้งนั้นครับผมสูตรเดิม ยังไงวะ bet สามสิบ auto สามสิบโอ้โห ปึ้ง โหยังไม่เข้าเลย จ่ายหน่อยดิแปะ แปะจ่ายหน่อยดิ ยังไงแปะ อือหือ อือหือ เกลือจัดอือหือ ร้อยสี่สิบสี่ครับ ไฟเอ้ยไฟไฟเอ้ย อ่ะ ยังไง อืม โอเค ก็ คิดว่ามาลองดูนะครับนะ ไอไฟอยากเห็นจัดให้แล้วนะครับ <laughs> ผมไม่แนะนำนะตรงไอเอาจริงๆผมไม่แนะนำนะครับการแบบเบ็ดสามสิบอย่างเงี้ย คือต่อให้มีทุนแบบทุนพันหรือทุนอะไรอย่างเงี้ยควรเริ่มจากการเบ็ดน้อยๆนะครับนะ bet ห้า bet สี่ bet อะไรอย่างเงี้ยน้อยอ่ะน้อยๆไว้ก่อนอ่ะ bet สิบก็ได้อ่ะ ถ้าโชคดีแบบมันจ่ายไวก็ก็ดีหน่อยแล้วค่อยขยับมายี่สิบสามสิบอะไรเงี้ยครับนะ ผมแนะนำแบบนี้มากกว่านะครับ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้จัดให้แล้วนะครับสำหรับ คุณไฟหลอ นะครับ บอกว่าให้ bet ทีละสามสิบ auto สามสิบให้ดูหน่อยจัดให้ละ นะ <laughs> ทุนพันนะครับ จบไปที่ เจ๊ง นะ สี่ร้อยหกสิบสาม นะครับ โอเค ไม่ว่ากัน ใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ นะ แล้วก็อยากให้ผม bet แบบไหน เกมไหนนะครับ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ข้างล่างคลิปเลยนะครับ หรือใครอยากเล่นก็ อ่า ลิงก์คอมเมนต์แรกอีกเหมือนกันนะครับ ลองดูนะ คลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ